กฤษนะทัวร์ยกล้อ ขอนำเสนอห้องสุขาอารยสถาปัตย์โมเดลใหม่ ติดตั้งเตียงพับติดผนังในห้องน้ำหรือ multi-purpose bed ไว้ให้ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้นสุขภาพ ผู้ป่วยอัมพาตผู้พิการและมนุษย์ล้อ หรือคนที่ใช้เก้าอี้รถเข็น สามารถใช้นอนเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือแพมเพิร์สได้ โดยสะดวกสบาย สะอาดปลอดภัย และทันสมัย สบายใจหายห่วง ซึ่งเตียงพับติดผนังในห้องน้ำควรติดตั้งในห้องสุขาขนาดความกว้างประมาณ 2 คูณ 2.5 เมตร ถึง 3 เมตร และควรมีอยู่ในอาคารทั่วประเทศครับ ประเทศญี่ปุ่นถือเป็นต้นตำรับในการออกแบบสร้างทำและพัฒนาห้องสุขาอารยสถาปัตย์ที่มีการติดตั้งเตียงพับติดผนังในห้องน้ำกันอย่างแพร่หลายมาเป็นเวลากว่า 20 ปี จะเป็นอย่างไรกฤษนะทัวร์ยกล้อ พาคณะทัวร์วัยเก่า และนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านอารยสถาปัตย์จากเมืองไทย ไปสำรวจและเยี่ยมชมกันครับ เริ่มจากห้องสุขาอารยสถาปัตย์ณจุดแวะพักระหว่างการเดินทางในต่างจังหวัดของประเทศญี่ปุ่นครับ นี่เราก็เดินทางจากเมือง คารุอิสวะกำลังจะไปที่สนามบินนาริตะนะครับนี่ท่านเสริมศักดิ์ แม่แดงระเบียบรัฐนี่ฮะท่านประเสริฐนะครับ ก็เป็นวันนี้เป็นตัวแทนวัยรุ่นนะครับ
วัยรุ่นค่ะ
วัยรุ่นมาเที่ยวแล้วมาสำรวจเส้นทางกันด้วยว่า จะกลับไปพัฒนาประเทศไทยเราเนี่ยในการรองรับสังคมผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยห้องน้ำนี่ถือว่าเป็นหัวใจนะโดยเฉพาะผู้สูงวัย
ค่ะ
เนี่ยนะ
ความปลอดภัย
ปกติก็คุณประเสริฐต้อง2 ชั่วโมงนะโดยเฉลี่ยผู้สูงอายุอ่ะเข้าห้องน้ำถูกไหมฮะอย่างนี้เราก็ต้องแวะเป็นระยะระยะดูเขาทำห้องน้ำนะห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำ for all accessible restroom เนี่ย นี่ไอ้ค่อนข้างกว้างเลยนะกว้างกว่าห้องน้ำในเมืองนะท่าน
กว้างมาก
ที่เราดูในเมืองนี่ยังไม่กว้างเท่านี้ และนี่ครับ สิ่งสำคัญในห้องน้ำ Friendly Design โดยเฉพาะการเดินทางไกลระหว่างเมืองอ่ะ
ค่ะ
ก็ต้องมีจุดเปลี่ยนผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะ
ก็เพชร
ครับ
คือมันมีความรู้สึกอุ่นใจพอเข้ามาปุ๊บเอ๊ะเขาจัดให้เราแบบเหมือนกับให้ความสำคัญน่ะนะคะแล้วก็เวลาเราจำเป็นที่จะต้องใช้ เปลี่ยนเสื้อผ้าวางเสื้อผ้าได้วางชุดได้วางอะไรได้แต่สำหรับผู้สูงอายุหรือคนป่วยก็สามารถที่จะ ใช้เป็นที่เปลี่ยนผ้าอ้อมแพมเพิร์สอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็เนี่ยเก้าอี้ตัวนี้พับออกมาแล้วแข็งแรงพับเองนะ automatic มีขาตั้งเรียบร้อย
ออโต้เลย
แล้วก็ทำให้แข็งแรงนั่งได้ มั่นใจเลยฮะ
ดูแล้วดีมากครับผมดูว่าหนึ่งห้องกว้างขวางพอนะครับอันที่สองยังมีเตียงพับได้แล้วถ้าเปลี่ยนแพมเพิร์สหรือว่าเดินมาเหนื่อยๆก็ได้พักสักระยะหนึ่งนะครับก็จะแต่งเนื้อแต่งตัวน่าจะเอาไปเป็นตัวอย่างนะครับให้กับบ้านเราได้ทำกันอย่างทั่วถึง
จากนั้นไปสำรวจโรงแรมที่พักในเมืองท่องเที่ยวตากอากาศชื่อดังอย่างคารุอิสวะในจังหวัดนากาโนะประเทศญี่ปุ่น ห้องสุขาอารยสถาปัตย์เขาก็มีการติดตั้งเตียงพับติดผนังแบบนี้ครับ
เป็นเตียงพับติดผนังที่เรากำลังไปเผยแพร่ในเมืองไทยตอนนี้นี่130 เซนนะเนี่ย130 เซน ก็พอได้อยู่เพราะคนญี่ปุ่นจะตัวเล็กนะ เปิดปิดได้ตรงนี้ เห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหม เห็นไหมสุดยอด แล้วเก็บอ่ะแล้วเก็บเนี่ยมี belt ด้วยนะมี belt แล้วก็พับเก็บก็ง่ายเห็นไหมเขาแบบดูแลช่วยเหลือตัวเองได้เลยเห็นไหม
ส่วนที่อาคารรัฐสภา ศูนย์กลางอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติของประเทศญี่ปุ่น ท่านผู้ทรงเกียรติจะให้ความสำคัญกับห้องสุขาอารยสถาปัตย์ขนาดไหนไปชมครับ
และที่สำคัญครับตรงนี้ไฮไลท์ครับดูครับแม่แดงดูครับนี่ฮะนี่
อ๋อ เปลี่ยนผ้าอ้อม
เห็นไหมเปลี่ยนแพมเพิร์สผู้ใหญ่
เมตร30ครับ
ประมาณ130 เซนนะครับก็ขึ้นไปเปลี่ยนแพมเพิร์สผู้ใหญ่ผ้าอ้อมผู้ใหญ่หรือเด็กก็อาจจะพอได้โอเคเลยแล้วนี่
ใช่ครับ
ดูว่าอาจารย์กลางมาฮะ
อนุญาตนะครับ
ที่เปลี่ยนถุงเท้าถุงน่องยืนไงเขาไม่เปิดเลยเถอะ
เหรอ อ๋อไม่ให้เปียกอ๋อ
ใช่
โอเค
ผมก็ใส่ใจมากนะท่านเสริมครับ
โอเคเลย
สำหรับอาคารที่พักผู้โดยสารที่สนามบินนาริตะ ประเทศญี่ปุ่นจะติดตั้งเตียงพับติดผนังอย่างไรไปชมกันครับ
นี่ครับห้องผู้สูงอายุนี่ห้อง
และ นี่ไฟติดทันที
ดูครับอาจารย์เน้นเตียงหมดเลยครับอาจารย์
อ้าวเรามาดูที่ตัวที่แตกต่างนะก็คือตัวเตียงตรงนี้ เห็นไหมครับว่าเขาเก็บง่ายๆเลย แล้วก็สามารถที่จะใช้แรงนิดเดียวครับ ก็สามารถที่จะกางออกมาได้ แล้วก็ใช้เปลี่ยนผ้าอ้อมได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 เซนคูณเมตรคูณ150 เซนติเมตรครับ ก็สามารถที่จะนอนเปลี่ยนก็ได้ นั่งเปลี่ยนก็ได้นะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยแล้วก็ใช้งานสะดวกด้วยครับผม
นี่แหละครับ ห้องสุขาอารยสถาปัตย์เวอร์ชั่นติดตั้งเตียงพับติดผนังไว้ให้บริการผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้นสุขภาพ ผู้ป่วยอัมพาตผู้พิการและมนุษย์ล้อ หรือคนที่ใช้เก้าอี้รถเข็น ตอบโจทย์การรองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลได้เป็นอย่างดีครับ